โดนแน่
สบาย อย่างเงี้ย
ไม่รอด
โอ้โฮ ของมาเลย ได้มาแล้ว โอ๊ย ใจเย็น
รุม รุมมัน
คุยกันก่อน คุยกันก่อน
<chuckles> เฮ้ย
ชึบ สเต็ป เฮ้ย จุก
โอ้ เฮ้ย
<chuckles> อุ๊ย
นี่ อือ
อย่า บอกว่าอย่า อย่ารุมกัน
อา <laughs>
คุยกันก็ได้คุยกันก็ได้ อืม ซัด ซัดหมด ซัดหมด อืมจุก
เฮ้ย
จุก เฮ้ย ปืน อา มาแล้ว อุ๊ยๆ
เฮ้ยเฮ้
ๆ ๆ ๆอุ๊ย ร่วง
ย ๆ ๆ ๆ
ๆ ๆ ไม่ทันใช้ปืนเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
สู้มัน กอริลลา
เออ
<chuckles>
เออ เอออา
อุ๊ยๆ ๆ
<chuckles>
<laughs>
อะไรวะ
สุดยอดเนี่ย
<laughs>
อะฮะ โดน อุ๊ย น้ำยา เอาก่อนเลย
ไม่ ไม่ได้กิน ไม่ต้องกิน
ได้แล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
ได้แล้ว
เออ
อุ๊ยอะไรเนี่ย <laughs>
เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ กอริลลา อ้า
เออขอกิน
อะไรวะ
ขอกินก่อน ขอกินก่อน อุ๊ย
เฮ้ย น้องตุ๋ยสู้เขา
โอ๊ย บอตแม่งเก่งเกิน
<laughs> โอ๊ย โอ๊ย กอริลลามันโหด กอริลลามันโหด
ต่อยหมัดเดียวตายเลย <chuckles>
โหดเกิน โอ้โฮโอ๊ย
<chuckles> อุ๊ย ๆ
อ้าว <laughs>
ไปเลย มันชนะเนี่ย
ไปคู่อะ
เฮ้ยโอ้โฮ
เฮ้ย ได้ไง
อุ๊ยเอียง
เฮ้
ๆ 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 ๆ
ย ๆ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  จะเอาอันเนี้ยเอ๊ย
เฮ้ย กอริลลาโอ๊ย ต่าย ต่ายแม่งเก่งเกิน
<chuckles> เฮ้ย เออ ชนะ เฮ้ย
ต่ายมันเก่งอีกแล้วไอ้ต่ายมันเก่งเงี้ย
เออ อย่านัวอย่านัว อย่านัว อา
ต่ายมันเก่งเงี้ย <chuckles> กระทืบมันกระทืบมัน
อะไรวะ
กระทืบมัน กระทืบมัน โอ๊ย ต่ายแม่งเก่งจังวะ
<laughs>
อุ๊ย เชือกจะขาด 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 เชือกจะขาด
เฮ้ย
เชือกขาด อา
<laughs>
โอ๊ย เก่งจังวะ
เย
โอ้๊ย โอ้ยต่ายแม่งเก่งจัด
อุ๊ย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เออ <laughs>
โอ๊ย โอ๊ย อย่า จะร่วงแล้ว
อย่าหล่นลงไปเอามันลงไป
จะร่วงแล้ว
อา
โอ้
อา ไม่ขึ้นมา
<chuckles>
ขึ้นมา เออ
ของ ของสู้มัน
โอ๊ย
ของ
เออ อือ อ้า <laughs>
ระเบิดมาแล้ว <chuckles>
เฮ้ย ระเบิดระเบิด อา
อุ๊ย <chuckles>
เฮ้ย <chuckles> เย้
ชนะเฉยอะไรวะ
เย้ <chuckles>
เออ <chuckles> หล่นคู่อีก
<laughs>
วิ่ง เฮ้ย
เอ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่แน่ นี่ นี่
อุ้ยจุกอุ้ยจุกจุกหลบ
นี่ นี่ อืม
โอ้ย อุ้ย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  จุก
กระสุนไม่หยุดเลยไม่มัน
จุก
อ้า
ตอนนี้ตายแข็งไปแล้ว
อ้า
โอ้ย
ไม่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 
ยิงยิงยิง
อ้า ไม่ไม่หยุดหยุด อ้า
ช่วยด้วย อ่าแข็ง
อ้า
<chuckles> ใครเขาเอาปืนกันใครเอาปืนกัน
ฮ่าฮ่า
เบสบอล
โอ้ยโอ้ย
อืมอืม อืมอืม
โอ้ย
<chuckles> มาแล้วตายน้อยโดน
โอ้ย
โดนแน่ มีของ มีของ อุ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย
เออ โอ้ย
<chuckles> ยิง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 
โดนก่อนเลยกอริลลาเออ
ยิง ยิง
นี่นี่
เอาหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ยิงยิงยิง ยิง <laughs> แปมสแปม
โอ้ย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 เออขึ้นมาขึ้นมา
ยิงยิง อืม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 เอ้ย
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยใช้อาวุธเหรอ
<chuckles> อืม <chuckles> ยิง เอาหมดกระสุนหมดหมดกระสุนกระสุนหมดโอ้ย
โอ้ย ซ้ำซ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยากยากอ่า อุ๊ย พระคุริคิง
ำ
<chuckles>
ไม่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 
ตาย <chuckles>
<laughs>
เฮ้ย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 โอ้ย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  อืม ใช้ปืนเหรอ ใช้ปืนเหรอ
นี่เอา
โคลิคิง โคลิคิง <chuckles>
อันนี้อ้า
เอากระทะไปกิน เอากระทะไปกิน
โอ้ยทำทำไมทำงานเป็นทีมจังวะ
เอากระทะไปกิน
ไม่
ขึ้นโอ้ยหล่น วาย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  <chuckles> ขึ้นเลยขึ้นอ่า <chuckles>
เอ้ยเอ้ยอาวุธเหรอ
อะไรอะไรเฮ้ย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  อุ้ยไม่โดน <laughs>
เอ้าช็อตเพื่อนตัวเองทำไมอะ
เอาช้อนช้อนช้อน <chuckles> <laughs> ระเบิดโอ้
ฝาเก็บไว้
ย อยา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  อยาอยาอยา
<laughs> ลื่น
สวยดีมาก
แพ้ละแพ้ละโอ้
อื
ยแพ้ละ
ม สแปมรอเลย
โกงเกิน
อุ้ยลื่น เอาเลยเสือน้อยลุย
เรามีกิ้งก่ากับ
กระทืบก่อนได้เปรียบไปทำอะไรทำอะไรเสือทำอะไรเสือเฮ้ย
<laughs>
หยุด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 
เอ้ ย
เฮ้ยอะไรอะไร ไม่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 ให้ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้อุ้ย
ตัดต่อยกัน เอ้ยหนูแฮมสเตอร์
อืม อืม
<laughs>
ไม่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 ให้ไม่ให้เอามานี่
อ้า ไม่เราไม่เราแย่งไอ้นี่การเยลลี่เอ้
<laughs>
ยโอ้ยวิ่งเร็วจังวะ
เร็ว
<laughs>
ไปมาเร็วหมี กดกดกดสวิตช์กดสวิตช์ กดสวิตช์เร็วกดสวิตช์เออ
เฮ้ยโอ้โหถึงนี่เลยเหรอเฮ้ย
เอ้ยอย่า อืมอืมซัดซัด
โอ้โหมีอยู่คนเดียวโดนลุมสามอ่ะ เออ
โอ้ย
ไม่ยอมไปเร็ว
ไม่ได้ ไม่ได้เอามา เออลุมลุม
ไม่ทีมไม่มาช่วยเลยอ่ะ ทีมไม่มาช่วยเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ ไม่
อุ้ยเอาแย่งเลยมาดิ
เฮ้ย
มาดิบอลมา
เฮ้ย เฮ้ยนั่นฝั่งใครอ่ะ
เฮ้ย มัน
เออเออ
เข้าประตู เข้าประตู
ฝั่งใครฝั่งใคร
เข้าประตู เข้าประตู
ฝั่งใคร
ไอ้เดอร์คิก
ฝั่งแดง
คิก
อ้า
เออเย่ <laughs> ซัดเลยไม่รอ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
แต่มันตายต่อยมัน ต่อยมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้าไปเลย
ว้าย เฮ้ยเราไปได้ไงวะ
เออรอบสาม
โอ้โห
อืม วิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย ไม่
อือ
แพ้อีกแล้วเหรอ
ตีกิ้ง เอ้ยอย่าอย่า
เฮ้ยไปเลย
โดนนะหลังโดนนะกรรมการไม่เห็นกรรมการไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ย
ซัดหมดซัดหมด อ่าเรียบร้อย
กรรมการใบแดงใบแดง
เรียบร้
ใบแดง
อยตื้อ
โอ้โห
ซัดหมด ซัดหมด <laughs>
เอาดีๆเอาดี
เอาล่วง
ๆอ้า
ซัดเลยไม่รอแล้ว อืม ซัดเลย โอ๊ย อืม อืม อืม
โอ๊ย
ยึดแล้ว ยึดแล้ว ยึด ยึดแล้ว
<laughs>
อุ๊ย อุ๊ย อย่า ๆ ๆเอาไว้เอาไว้เอา
ไปไปแล้ว
เอาไว้ โอ๊ย โอ๊
ลงมา
ปล่อยปล่อย
ลงมา ลงมา
ปล่อย
ไปเอามา
ไม่ให้ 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 อืม อา ๆ ซัด ซัดหมด ซัด หมด อือ เหมือนกันก็ซัด เร็ว ๆ เฮ้ย อะไรอะ อย่า อย่า <laughs> อย่าทำอย่างงี้ โอ๊ย ปลิว <chuckles> อือ อะไร อะไร อะไรอือ
ไม่ช่วย
ๆซัด ซัด ซัด โยน <chuckles> ชึบ ชึบ เฮ้ย อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ วื้น ๆ อื
โอ้โหมันต่อยโดนทุกดอกเลยวะโอ้ย
ม มาแล้ว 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 วิ่งมาแล้ว
โอ้ย
วิ่งมาแล้ว
โดนกระต่ายต่อย
ลอยมาแล้ว ลอยมาแล้ว <chuckles> อย่า ๆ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  โอ๊ย อย่า อย่าทำตาย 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 อย่า อุ๊ย ตายล้ม ชก ชก
โอ้ย
ชก ชก อุ๊ย เฮ้ย เสือเสือช่วยหน่อยเสือเสือ
แล้วทีมก็ไม่มาช่วยเลย
เสือช่วยเร็ว เออ
อ่ะ
โดน อา
อ่ะ
ไป ๆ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  กระทืบ ไม่ได้ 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 โอ๊ย
เออเอออันนี้
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้หวงของหวงของหวง
ทีมไม่มาช่วยเลยอ่ะ ไม่มีทีมเลย
<chuckles>
เนี่ย วันนี้ ไม่ ไม่
เฮ้ย ขึ้นไปเลย <chuckles> อือ มาแล้ว
เอ้ยเอาเอาอันใหญ่ก่อนเลย
ไม่มีทาง
เออ
ซัดเลย ซัดเลย
เอางี้เหรอ
ธงเข้ ธงเข้มาสิ มา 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 นัว ถึงก็ โอ๊ย อย่าอย่า
นี่ก่อกวน
อย่า
ก่อกวน
อย่า อือ งี้ต้องใช้ป๊อปอาย อา
เอ้ย
มาแล้ว
เอ้ยมันมาแล้ว
ครั้งนี้มาแล้ว มาแล้วอืมอืม
เอ้ย
เต็ม อืม ไป เข้ เข้ เข้เหรอ
ได
เข้ร่วงเข้ร่วงแล้ว
้เอางี้ใช่ไหม
อือ
เอางี้ใช่ไหม
นาก นากร่วง อืม อืม
โอ้ย
อืม
มีคนโกง มีคนโกง
เฮ้ย โกงอะไรไม่มี <chuckles> อ้าว หมดแล้วน้ำยา เข้ นาก เฮ้ย อย่าทำ อย่าทำลูกน้อง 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 อย่า อย่า
<chuckles>
ยำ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 
โอ้ย
มามา
เฮ้ยทำน้อง
พี่ฟิตแล้วพี่ฟิตแล้ว
โอ้ย
ซุปเปอร์ไซย่า
โอ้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 
ซุปเปอร์ไซย่า
เมื่อกี้ว่าตัวแดงทำอะไรก็ได้อะ อ้า
ใช่ <laughs> อ้าวหมดแล้ว
<laughs>
อย่าอย่าทำร้ายกันเลย อืม
โอ้โหเคจัดการดิ
ทำร้ายกันเลย อย่าทำร้ายกันเลยโอ้ยโดนตัวเอง อ้า
แห
<chuckles>
ไอหมามันดุไอหมามันดุ
ยิงยิง
อ้า
<laughs>
ไอหมามันดุ
อืมทีมโหด